สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Asean Insights กับดรสุกิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้ครับคงจะจุใจกันในเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าประเทศอินโดนีเซียมีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมในฐานะรองประธานหอการค้าอินโดนีเซียไทยอยู่นะครับนั้นวันนี้ก็เลยต้องมาทำงาน เก็บข้อมูลหาข้อมูลที่ลึกซึ้งมาให้ท่านก็เผอิญได้รับ magazine นะครับของ เอส เอ็ม อี Thailand เนี่ยฉบับหนึ่งก็พยายามนั่งอ่านดูเฮ้ยมีข้อมูลดีอันหนึ่งครับน่าจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้กันถ้าท่านเข้าใจท่านก็ไปปรับใช้ถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองสอบถามคนที่เข้าใจว่าน่าจะทำตัวยังไงเขาบอกอย่างนี้ครับว่ามันมีอยู่สิบกลยุทธ์เตรียมพร้อมก้าวสู่สนาม AEC ผมอ่านดูผมว่ามัน practical หรือมันค่อนข้างเอาไปปรับใช้ได้นะครับอันที่หนึ่งเลยเขาบอกว่า เลือกประเทศที่จะทำตลาดก่อนเออน่าสนใจง่ายสุดครับก็ AEC มันมีทั้งหมดเกือบเก้าประเทศไม่รวมประเทศไทยต้องเลือกสักประเทศหนึ่งแหละว่าเป็นประเทศนี้ที่เหมาะสมกับสินค้าตัวเองไหมก็ไปทำวิจัยก่อนหรือเราไปเที่ยวกับเขาสักครั้งนึงแหละไปดูประเทศเขามีอะไรซื้อขายตลาดบนตลาดกลางตลาดล่างตลาด modern trade อะไรก็ไปดูพอจากนั้นเสร็จก็ซื้อตัวอย่างมาลองซื้อมาใช้ครับนำเข้ามาลองมาใช้ดูเออมันมีอะไรน่าสนใจไหมใช้แล้วรู้สึกผิดหรือรู้สึกถูกหรือรู้สึกชอบไม่ชอบยังไงแล้วก็เก็บข้อมูลงั้นสองข้อแรกนี่ง่ายรู้เขารู้เราอ่ะจากนั้นปุ๊บก็สุดท้ายตามมาข้อติดๆเมื่อเรารู้รู้เขารู้เราสุดท้ายของการทำงานตรงนี้คือต้องศึกษากฎระเบียบครับสมมุติสินค้าเขาเป็นอย่างนี้เราใช้เราชอบเราดูว่ามีสินค้าเราไหมเราสามารถนำไปสู่ประเทศนั้นได้ป่ะคือการส่งออกงั้นถ้าท่านเข้าใจกฎระเบียบการนำเข้าไม่ติดภาษีไม่ติดข้าวกีดกันอะไรต่างๆผมก็สามข้อแรกเนี่ยเอาละพร้อมละ ข้อที่สี่ครับ บางคนภาษาอังกฤษไม่ได้เลยครับผู้ประกอบการประเทศไทยบางทีบอกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ อันนั้นพื้นฐานที่สุดละวันนี้เราต้องพยายามให้องค์กรเราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษให้มากกว่ากว่าเดิมนิดนึงสมมติถ้ามีแค่ export manager หรือว่าผู้จัดการฝ่ายการส่งออกพูดภาษาอังกฤษเป็นคนเดียวอะ และทั้งบริษัทพูดไม่เป็นเลยไม่ได้แล้วครับคงต้องพยายามฝึกภาษาอังกฤษให้กับองค์กรเราเพื่อให้พร้อมในการติดต่ออย่างน้อย เอาว่าภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะมันคงได้แหละนะครับแล้วตามมาติดๆก็คือหาบุคลากรที่สามารถใช้ภาษาของประเทศเขานะฮะประเทศคู่ค้าของเรา มาทำงาน อย่างวันนี้เรานั่งทำงานกับประเทศอินโดนีเซียผมนั่งเป็นรองประธานหอการค้าอินโดนีเซียไทยเนี่ยผมบอกขอเด็กอินโดนีเซียในฐานะยุวชนเยาวชนของเขามาทำงานกับผมละ ก็สามารถติดต่อในภาษาของอินโดนีเซียในเดียวกันบางคนอยู่ประเทศไทยมานานเขาพูดภาษาไทยได้ด้วยผมจะจ้างทำงานเนี่ยนะครับฉะนั้นถ้าเราได้กลุ่มตรงนี้เข้ามา มันจะทำให้เราสามารถพัฒนาธุรกิจของเราเติบโตขึ้นพนักงานของเราก็สามารถคลุกคลีแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพนักงานที่เราจ้างมาจากประเทศเป้าหมายที่เรากำลังจะไป ห้าข้อแรกตรงนี้พื้นฐานง่ายครับเลือก Product นะครับหลังจากเราดูประเทศนี้เราเลือก Product เข้ามาแล้วเราก็ศึกษากฎแล้วเราก็ใช้ภาษาอังกฤษด้วยพร้อมกับหาคนที่เขาสามารถใช้ภาษาของพื้นฐานของประเทศนั้นได้ใช่ไหมครับห้าข้อแรกนี้ท่านจะพบสิ่งที่ดีที่สุดก็คือท่านสามารถรู้ข่าวรู้เล่าครับนั่นคือห้ากลยุทธ์แรกที่ในหนังสือได้บอกเอาไว้นะครับที่สำคัญคือวันนี้ผมคงจากท่านไปง่ายๆไม่ได้แล้วครับวันนี้มีของแจกครับผมอยากถามท่านว่า หนึ่งในห้าเมื่อกี้ที่ผมพูดมีข้อไหนที่ท่านจำได้บ้างส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับบอกมาว่าข้อนี้แหละท่านจำได้มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก ว่าท่านจำอะไรได้ในห้าข้อเมื่อกี้ขอข้อเดียวครับเราจะแจกครับหนึ่งเซตก็คือ ที่ติดตู้เย็น นะครับเข็มกลัด และ อันนี้ครับสวยที่สุดเลยครับแพคเกจจิ้งครับปุ๊บขึ้นมา Visit สองศูนย์หนึ่งสี่มาเลเซียครับอันนี้นะครับเราจะมอบให้ท่านสามเซตครับ นี่แล้วก็นี่ครับสำหรับท่านที่ตอบมา สามท่านแรกท่านได้รับสามเซตนี้ไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับ Asean Insights กับดรสุกิต เอื้อมหาเจริญมีอะไรมาแจกให้ท่านมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสัปดาห์นี้คงต้องกลับลากันไปก่อนสัปดาห์หน้าตามอีกห้าข้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้เวลาที่เราต้องลาจากกันนะคะกุสุมาโยธาสมุทรพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอขอบพระคุณกระทรวงการต่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยและการท่องเที่ยวมาเลเซียนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ